เป็นดารา
กดไหมพี่เพชร
วันนี้เตรียมมากี่เพลงสิบสองเพลง
ลักกี้อีกรอบ
ฝั่งนี้บอกว่าเอาอีกเอาอีกอีกเพลงเหรออีตุม
มีตลอดเลยไม่มีได้ไงแย่งกัน
ลักกี้กับคู่เก่าไหม
เพลง เพลงต่อไป เอ่อก็ ไม่รู้ว่าใครอาจจะได้เคยฟังครับเอ่อ เอ่อเป็นเพลง You and I ของ Direction
โอ้ย
ก็
ยากละช่วยไม่ได้แล้วทีเนี้ย
เราปรับคีย์ลงมา ปรับเราปรับคีย์ลงมาให้ ให้เราร้องได้ไม่งั้นเสียงสูงเกินไปร้องไม่ไหวนะครับ เออ ก็ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องนะผมก็ ผมร้องไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
เพิ่งซ้อมวันนี้จริงๆครับเพิ่งซ้อมวันนี้
ขอเนื้อเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กวางมาช่วยคอรัส
ขอเนื้อเพลง
เอามาละเปล่า
ขอเนื้อเพลง
อันนี้ไม่ใช่คอรัสอันนี้วอรัส
โอเค ตัวใหญ่
โอ้ยแต่ละคนฟังเลย
โอเค
ตัวใหญ่ๆแล้วมีเขี้ยวอ่ะ
ไม่ลองเพลงนี้เพลงนี้เออไม่รู้สึกดี
Figured it out. I figured it out from black and white, seconds and hours. Maybe they have to take some time. I know how it goes. I know how it goes from wrong and right. Silence and sound. Did they ever hold each other tight like us? Did they ever fight like us? You and I, we don't wanna be like them. We can make it to the end. Nothing can come between you and I. Not even the gods above could separate the two of us. Nothing can come between you and I. Oh, you and I. I figured it out. Saw the mistakes of up and down. Meet in the middle. There's always room for common ground. I see what it's like. I see what it's like for day and night. Never together. How you see things in different light. Like that, they never try. Like that.
You and I, we don't wanna be like them. We can make it to the end. Nothing can come between you and I. Not even the gods above could separate the two of us. You and I, we don't wanna be like that. We can make it to the end. Nothing can come between you and I. Not even the gods above separate the two of us. Nothing can come between you and I. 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 You and I.
พอแล้วพอแล้วพอไหมพอไหม
ความหมายดีๆครับ
ไหนแปลความหมายประมาณคร่าวๆให้ฟังหน่อย
เอาท่อนฮุกท่อนฮุกแปลความหมายท่อนฮุกก็ได้
ก็ก็แปลประมาณว่าแบบเออเธอกับฉันนะเราก็จะ แบบ
You you and I ก็คือเธอตาย
คือ
ไม่ใช่ you and I
เอ่อ ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาหรือว่าอะไรเงี้ยเราเราก็แบบต้องเข้าใจกันต้องแบบจับมือกันไว้ให้มันแน่นๆอะไรเงี้ยมั่นใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแบบไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ขอให้ข้ามไปให้ได้ไปถึงทางที่สุดแบบไปถึงแบบปลายสุดสุดท้ายของของชีวิตอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ก็พระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะแยกเราออกจากกันได้อะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่จะมาแทรกกลางระหว่างเราได้ใช่ไหมอืม
นี่ร้องให้พวกพี่เหรอ
อันนี้แรงบันดาลใจจากไหน
ร้องให้
ฮะ
แรงบันดาลใจจากไหนคะเลือกเพลงนี้มาร้อง
พี่
เลือกเพลงนี้มาร้องจากไหนก็ตอนแรก
เคยร้องกับใครมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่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 
เออ
ร้องครั้งแรกทั้งสามเพลงร้องครั้งแรกที่นี่
นี่ขยี้เหมือนเป็นนักข่าวเลยนะคะ
เอาคลิปเปิดคลิปเลย
หมดเลย
ทำไมแฟนคลับพี่โอ้พูดจาอย่างนั้นล่ะคะ
ก็เออก็ตอนแรกก็ก็ก็คุยกับทางทาง nadech โบเขาบอกว่าเออแบบอยากให้แบบร้องเพลงอะไรสักหน่อยเนี่ยก็บอกไม่เอาเพลงที่เคยร้องแล้วนะ
ไหนใครกล้าบีบน้องอย่างนั้นเพลงไหนฉันก็ฟัง
อ๋อ ก็เลยหาเออก็เลยหาเพลงมาใหม่แต่เพลงไทยก็โอเคก็ง่ายๆแต่ว่าเพลงฝรั่งก็คิดเหมือนกันยากตอนแรกจะเอาแบบอีกเพลงหนึ่งแต่มันก็มันก็ยากอะไรเงี้ยของแจ็คจอห์นสันใช่ไหมมันก็มันก็ยากแบบเนี้ยเนื้อเนื้อเพลงมันยากแต่นี้มันก็ความหมายมันก็ตรงเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนความรู้สึกดีๆระหว่างผมกับทุกคนอะไรเงี้ยครับ
สั้นๆเหรอ ขอเสียงปรบมือให้กับnadechค่ะ และขอบคุณพี่เต้ด้วยค่ะ
ได้ครับ